สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำคั่วกลิ้งไก่ค่ะคั่วกลิ้งไก่สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปเราตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา อันนี้ค่ะเจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำคั่วกลิ้งไก่นะคะ คั่วกลิ้งไก่ อันนี้ค่ะเจ๊วุ้นซื้อมาไก่บดเนาะอันนี้สองกิโลครึ่งค่ะ อันนี้ซื้อมาโลละหกสิบห้าบาท แล้วก็อันนี้ค่ะพริกแกงค่ะทำคั่วกลิ้งไก่เราเดินไปบอกเขาเลยค่ะ ร้านพริกแกงเนาะถ้าเราไม่ตำเองเนาะนี่ร้านพริกแกงเขาจะมี เอ่อน้ำพริกคั่วกลิ้งค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เอาพริกแกงมาใส่นะคะ ไม่ใช่พริกผัดเผ็ดเนาะต้องไปบอกเขาค่ะว่าเอาพริกแกงคั่วกลิ้งนะ อันนี้เจ๊วุ้นแนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะอันนี้ค่ะพริกโรยหน้าเนาะเพิ่มความแซ่บค่ะ อันนี้ค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดหั่นฝอยแบบนี้นะคะไว้แบบนี้นะ เครื่องปรุงเขาก็จะมีนี่ค่ะ น้ำมัน น้ำตาน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ชูรสค่ะผงนัวใครไม่ทานไม่ใส่นะ อันนี้ค่ะรสดี แล้วแต่คนชอบนะคะวิธีการทำคั่วกลิ้งเนี่ย ก็ไม่มีใครเหมือนใครเนาะแล้วแต่คนชอบ อันนี้เราก็ชอบรสชาติแบบไหนเราปรุงแบบนั้นค่ะเพื่อนๆเราชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นเนาะอันนี้เจ๊วุ้นทำขายค่ะ เป็นสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีผัดกันเลย ตั้งกระทะเลยค่ะ เปิดไฟปานกลางนะ ไม่ต้องแรงมากเนาะเพราะเราจะคั่วไก่ น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อนๆเราไม่ต้องการน้ำเยอะเนาะคั่วกลิ้ง มันก็จะมี ความแห้งๆค่ะ ไม่ไม่ใช่แบบว่าเหมือน เป็นกะเพราที่แบบใส่น้ำใส่อะไรนี่ก็จะไม่ใส่เลยคั่วกลิ้งส่วนมากเขาจะไม่ใส่น้ำเลยนะคะคั่วให้แห้งค่ะ เจ๊วุ้นจะใช้พริกประมาณสี่ขีดนะคะ ใส่ลงไป เผ็ดเนี่ยความเผ็ดเนี่ยอยู่ที่เราชอบนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อไก่มาสองกิโลครึ่งเนาะก็ต้องใช้เยอะหน่อยค่ะ อันนี้เพิ่มความเผ็ดตามจำนวนของนะคะ ลดความเผ็ดลงตามจำนวนของเหมือนกันค่ะ เราซื้อน้อยใส่น้อยค่ะ หอมมากเลย อย่างที่คั่วกลิ้งโดนโดนความร้อนเข้าไปหอม คั่วกลิ้งเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ เพื่อนๆ คือ เผ็ด แล้วก็กลิ่นเครื่องเทศค่ะ แล้วก็ มันจะมีรสชาติที่ออกเค็ม ไม่มีหวานนะคะ แต่จะมีตัดหวานนิดนึงเพื่อให้มันกลมกล่อมเนาะแล้วก็มีชูรสรสดีใส่ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องใส่พวกซอสเนาะแต่น้ำปลาใส่ชูรสรสดีใช้ได้ค่ะแต่เออมันจะมีความเผ็ดแล้วก็เค็ม แล้วก็แบบว่าจะมีความนัวนัวของเขาค่ะ รู้สึกว่าแห้งไปนิดนึงเดี๋ยวเจ๊วุ้นเติมน้ำมันก่อนนะ นิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป คั่วกับ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปอันนี้เป็นทำขายนะเจ๊วุ้นก็จะทำเยอะนิดนึงนะคะ ผัดเลย ไม่ต้องเติมน้ำนะคะเพราะว่าคั่วกลิ้งเขาไม่ต้องการความเอ่อไม่ต้องการน้ำค่ะไม่ไม่มีน้ำเนาะส่วนมากก็จะเป็นแห้งๆค่ะ ค่อยๆผัดไปค่ะ ผัดไปแบบนี้เลยค่ะค่อยๆคั่วเขาไปเนาะคั่วกลิ้งก็คือการคั่วนี่แหละ คั่วพริกแกงกับไอ้เนี่ยเนื้อสัตว์ของเราอ่ะให้มันเข้ากันค่ะ ให้มันสุกไปด้วยกันเนาะ สุกแล้วก็แห้งค่ะแล้วก็ค่อยปรุงรสชาตินะคั่วไปก่อน อันนี้ค่ะอันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะ แต่ว่ามีน้ำเยอะออกมาออกมาจากไก่มากเลยเยอะเลย ต้องคั่วให้มันแห้งลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใช้เวลาเนาะคั่ว อันนี้เราคั่วก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเนี่ย สีสัน พอเริ่มแห้งแล้วเราก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ ตัวจริงของเราเนาะ ตอนนี้นี่ แบบ หอมเครื่องเทศหนักมาก เสร็จแล้วปรุงเลยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะไม่ต้องเยอะนะเพื่อนๆเดี๋ยวเผื่อพริกแกงเราเค็มเนาะ แต่ว่าของเจ๊วุ้นใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะใส่ไปเพื่อความเข้มข้นเนาะ ใครชอบอะไรปรุงแบบไหนใส่ได้ค่ะนอกยกเว้นซอสเนาะส่วนมากเขาไม่ใส่ รสดีค่ะประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงนัวค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ใครไม่ทานไม่ใส่เหมือนเดิมนะคะ ใครทานใส่ได้เนาะเจ๊วุ้นทำขายใส่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลตัดเนาะตัดความเค็มน้ำตาลหนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ใส่แค่นี้นะไม่เอาหวานเนาะ ปรุงแล้วเราก็ผัด น้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่เจ๊วุ้นจะใส่ก่อนสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆสามช้อนโต๊ะนะไม่ใช่สามกระบวยนะคะสามช้อนโต๊ะเนาะ แบบนี้เลยหอมมากค่ะตอนนี้ เวลาเราใส่น้ำปลาพยายามโรยๆไปตรงข้างๆกระทะด้วยค่ะเพื่อนๆเพื่อความหอมเนาะเวลาเราผัด ก็จะได้ความหอม หอมมากตอนนี้หอมตลบอบอวน กลิ่นเครื่องเทศ ถ้าไปร้านอาหารเอ่อเป็นร้านข้าวแกงเนาะข้าวแกงใต้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะเครื่องเอ่อคั่วกลิ้งเนี่ย จะมีเกือบทุกที่เลย ส่วนมากเลยค่ะที่มีต้องมีไม่ขาดอ่ะ <laughs> ทำทุกอย่างเนาะกับข้าวจะให้อร่อยถูกใจเราเนาะเราต้องชิมก่อนค่ะเก่งแค่ไหนก็ต้องชิมเนาะเพราะว่าเราทำนานแค่ไหนก็ต้องชิมค่ะบางทีเราก็ใช้เครื่องปรุงไม่เหมือนกัน พริกแกงถึงเราจะใช้เจ้าประจำค่ะบางทีเขาก็อาจจะแบบว่า มีบ้างเนาะสูตรไม่ไม่ตรงเนี้ย รสชาติโอเคมาก หอมน้ำปลากับเอ่อเครื่องเทศเนี่ยหอมมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> โรยอันนี้ลงไป โรยไปผัดให้มันเนี่ยพอมันจะแห้งแล้วโรยไปแล้วแต่ว่าเราจะเก็บอันนี้ไว้บ้างนะคะเพื่อนๆ เพื่อโรยตอนที่เราเอาขึ้นเนาะ โรยไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็ จะโรยพริกค่ะที่เราทำเตรียมไว้นี่เนาะ โรยไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อความจัดจ้านนะความสวยงามจัดจ้านใส่พริกเม็ดลงไปด้วยค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ คั่วกลิ้งนี่เขาจะไม่มีอะไรมากค่ะเผ็ด หอมเครื่องแกง ไก่อันไหนที่มันเป็นก้อนเนี่ยต้องบี้ให้มันละเอียดนะคะเพื่อให้มันเข้าไปนะ พริกแกงนะ อันไหนที่เป็นก้อนต้องเอาออกค่ะไม่ว่าหมูหรือไก่เนาะเหมือนกันค่ะ นี่แห้งแล้วหน้าตาน่าทานมาก รับรองว่าจัดจ้านค่ะ แต่เราก็จะไม่ไม่ได้เน้นแบบว่าเผ็ดจัดมากนะคะเพื่อนๆของเจ๊วุ้นจะออกระดับออกกลางๆค่ะค่อนข้างเผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดมากค่ะ คือเราก็ทำขายเนาะถ้าเราทำทานเองเนี่ยเราทำรสอะไรก็ได้ค่ะเพราะเราที่เราชอบเนาะแต่ว่าถ้าเราทำขายเนี่ยพวกความเผ็ดเนี่ยเราก็ต้องแบบว่า ให้มันแบบว่าระดับ ระดับออกกลางๆนิดนึงค่ะ โอ้ได้แล้ว อันนี้ปิดไฟได้เลยนะคะเสร็จแล้วเครื่องแกงของเรา เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะว่าตักสามสิบบาทตักยังไงเนาะ อันนี้จ้าเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาเทให้เพื่อนๆดูนะคะ เทไปแบบนี้เลยค่ะ แห้งๆแบบนี้เลยเนาะหน้าตาเขาเนี่ย ได้แบบนี้เราโรยนี่เลยค่ะใบมะกรูดลงไป ได้แบบนี้เราโรยใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลย โรยลงไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บ พริก พริกแดงพริกนี่เราที่เราเตรียมไว้ค่ะโรยไปเลย แบบนี้เลยนี่ คั่วกลิ้งของเราหน้าตาสวยงามมาก อ่านี่จ้ะคั่วกลิ้งเจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะคะเจ๊วุ้นก็จะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะว่าตักยังไงเนาะสามสิบบาท คั่วกลิ้งมันก็จะไม่มีผักเนาะแห้งๆค่ะ ตักแบบนี้เลย ตักแล้วก็เอาสีสันลงไปด้วยค่ะหน้าตาเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เนื้อล้วนเนาะ คั่วแห้งๆนะคะ น่าอร่อยมากหอมเครื่องเทศ เจ๊วุ้นก็พาเพื่อนๆมาตักคั่วกลิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว